สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNote Gamer นะฮะ <coughs> อ่าวันนี้แล้วก็มาเช่นเคยนะครับ อยู่ในเกม League of Legends นะฮะ วันนี้ผมก็รับบทเป็นลุง Braum นะฮะ
Is it a mustache?
ลุง Braum อ่าลุง
Who knows?
Braum ถือโล่อันใหญ่นะฮะ
Welcome to Summoner's Rift.
ก็วันนี้ก็มากับเพื่อนนะครับ คุณโชโกโบะนั่นแหละนะฮะ เขาเล่นเป็นอ่าวอคุงนะฮะ ก็วอคุง jungle นะครับ
Braum is on the job.
ผมก็เป็นลุง Braum นะฮะ ผมบอกให้เข้ามา บอกให้เล่นตัวตัวตัวพวก เอ ดี ซี นะครับ ให้มามาอยู่เลนล่างกับผมก็ไม่มานะครับ <coughs> ก็ไม่เป็นไรครับ อืม ก็หลังจากห่างหายกันไปนานนะฮะ ก็เล่นไปเรื่อยนะครับ เล่นทั้ง Minecraft ทั้ง LOL นะฮะ
Thirty seconds until minions spawn.
แต่ว่า LOL นี้ก็ไม่ค่อยได้อัดนะ เพราะว่าอย่างที่รู้ครับ เล่น Summoner's Rift มันนานจะ
I wonder what's around next corner.
ตายนะฮะ นานจะตายห่านะครับ คลิปหนึ่งแม่งแบบโหสี่สิบนาทีชั่วโมงหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ render ก็เหนื่อยเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ render เหนื่อยนะ render เหนื่อยแล้วยังอัพโหลดเหนื่อยอีกนะฮะ อ่านะครับ ก็มาอธิบาย skill ของลุง Braum ก่อนนะครับ เออ skill skill ติดตัวของลุง
Minions have spawned.
Braum นะฮะ ก็ ก็คือถ้าเกิดลุง Braum เนี่ยไปตีใครเข้าสักครั้งหนึ่งนะฮะ ไปตีปุ๊บมันก็จะมีแถบ
Mother always said,
ขึ้นด้านล่างนะครับ
don't lose.
ถ้าเกิดตีครบสี่ครั้งนะครับ ครั้งที่สี่ก็จะเป็น stun นะครับ เป็นการโจมตีแบบแรงๆนะฮะ ตึมนะฮะ ก็ใช้ได้ทั้งทั้งทั้งโจมตีทั้ง skill นะครับ ได้หมดนะครับ แล้วก็เพื่อนตีก็ได้นะครับ แต่ว่าลุง Braum ต้องเป็นคนเปิดนะ ครั้งหนึ่งให้มันขึ้นแถบก่อนนะ ครับ แล้วก็ skill ต่อมาก็คือ skill หนึ่งนะครับ
No time for working.
skill หนึ่งก็เป็น skill ยิงน้ำแข็งออกไปนะครับ แล้วก็ slow ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ได้แค่เป้าหมายเดียวนะฮะ เลือกได้แค่เป้าหมายเดียวเป็น
A summoner has reconnected.
skill ที่ยิงไปข้างหน้านะครับ โอ้ยลูเซียนนะจริงๆผม
Why not enjoy some warm milk instead?
ต้องมากับลูเซียนนะครับ แต่ว่าไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ ไม่เป็นไรครับ <coughs> แต่จริงๆก็เป็นแหละ เพราะว่า item แรกที่ผมเอ่อซื้อมาเนี่ยมันต้องมันต้องใช้เพื่อนนะฮะ
Let us go.
จะปะเต้เน่เน่คนเรามันต้องมี movement นะฮะ movement นะฮะ ยิงผมไม่โดนหรอก ผมผมเกลียดการเล่นแบบวัดฝีมือที่สุดเลยก็คือแบบตัวละครตัวเดียวกันน่ะ
Even heavy stone can go.
แล้วมาอยู่ เลนเดียวกันน่ะโคตรไม่ชอบเลยนะฮะนะครับ ก็มาต่อกันนะว่า เออ skill สองนะครับ
Sometimes icy heart just needs a warm smile.
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง skill สองนี้ก็จะเป็น skill พุ่งนะครับ skill พุ่งคือเอาไว้พุ่งไปใส่เพื่อนเราหรือว่าพุ่งไปใส่ creep นะฮะเออไปเกาะ
The darker the night,
แล้วก็จะสร้างสร้างกรอบให้เราแล้วก็ให้เพื่อนเราด้วยนะฮะ
brighter the star.
อืม ก็เป็นการไปช่วยเพื่อนนั่นแหละ ก็คือลุงลุง Braum เนี่ยเกิดมาเพื่อ for team แล้ว
You are safe with Braum.
ก็ แล้วก็เดี๋ยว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 ต้องมี movement นิดนึงนะครับ ลูเซียนนี่รีบจังเลยนะฮะ หิวจังเลยนะฮะ อ่าแล้วก็ skill สามนะครับ skill สามนี่เป็น skill กาง โล่นะครับ
You can always trust Braum.
skill กางโล่คืออะไรเนี่ย ก็คือกางโล่นั่นแหละนะฮะ เออ ตั้งโล่อันใหญ่ๆที่ผมกดพลาดไปนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ตั้งโล่ขึ้นมาป้องกันนะครับ สามารถป้องกัน
If you have problem, you come to me.
damage ได้ระดับหนึ่ง นะฮะป้องกัน skill ได้บาง skill นะครับ แต่พวก slow stun นี่โดนหมดนะครับ ลักเลิกยิงมานี่โดนหมดนะฮะ กัน ulti ลูเซียนได้แจ๋วมากนะครับ อืม ก็กันอะไรนะ กัน ulti เวลคอร์ส
Life is good, huh?
อ่ะเออ เอามัน เอามันดิ ลูก ลูก ลูกพุ่งไปลูก เออ โอ้โหเพิ่มเลือดด้วย เหมือนจะไม่ได้นะครับ ผมจะป้องกันเต็มที่ ยิงวืดครับ ยิงวืด อืม อับอายประชาชีเมื่อกี้ยิงวืดครับ โอ้เศร้าจริง โอ้อย่า อย่าหิวครับลูเซียน อย่าหิว ใจเย็นลูก ใจเย็นลูก อืม มันต้องใจเย็นนะครับ คนเรา
Move like they hurt.
อืม ถึงไหนแล้วก็ skill สามเป็นโล่นะครับ skill ulti นะครับ ulti ก็เป็น เออ คล้ายๆกับ คล้ายๆกับ Earthshaker นะครับ ที่เป็นทุบดินตุ้มลงไปนะฮะ แล้วก็มีน้ำแข็งโผล่มานะครับ
Heaviest
แต่ว่า
broken.
น้ำแข็งพวกนั้นเดินผ่านได้นะครับ แต่มีผลแค่เป็น slow นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูกเอ้ย ใจเย็นลูก อย่า อย่าเพิ่งใจร้อนสิลูกเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมกางโล่ให้ เออ นั่นแหละ ไปเข้าบ้านก่อนลูก เข้า เข้าบ้านลูกเอ้ย
First blood.
ไปฮะ รู้สึก เขา เขาหลุดหรือเปล่า เขาหลุดหรือ หรือเขาโง่ฮะ หรือเขายังไงฮะ ไม่รู้ฮะ ไม่ทราบได้ครับ อยู่ๆ อยู่ๆก็ยืน ยืนยิงแบบ โง่ๆนะครับ
You are safe with Braum.
อาจจะเน็ตตัดหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เรา เราดูกันนะครับ ทุกอย่างนิ่งไง ไม่ได้หลุดด้วยฮะ โอ้ เรานี้ก็ต้อง ใจเย็นนะครับใจเย็น
No time for worrying.
ulti ก็เป็น stun นะครับ stun หรือ slow วะ stun แป๊บหนึ่งมั้งครับ แล้วก็ slow ถ้ายืนอยู่ข้างในขอบเขตนะก็ slow ด้วยนะฮะ แล้วก็ เอ้ย คนเรามันมี movement ครับ
Mother always said, don't lose.
ไม่ โดนหรอก ครับ spell ที่ผมเอามาก็เป็นแฟตนะครับ เป็นแฟตแบบวิ่งหนีนะครับ วิ่งในในเกม .A นั่นเองนะครับ แล้วก็
Slain.
เอออีกอันนึงเป็น warp นะครับ เอาไว้เวลา warp ไปช่วยเพื่อนนะ ครับ หรือว่าเวลาขี้
You can always trust Braum.
เกียจนะครับ นี่ครับ คือมันบล็อก damage ได้ แต่ว่ามันไม่บล็อก slow นะครับ คือโดนหมดนะครับ เอา เอานี้ออกแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าเวลาจะพุ่งใส่เพื่อนเนี่ย มัน มันบางทีหันเมาส์ผิดทางมันก็พุ่งยากนะครับ
Braum is on the job.
อืม เดี๋ยวดิ โอ้โห ลุงนี่มันยังไงวะ ทำไมลุงเขาใจร้อน ฮะ
You have problem, you come to me first.
เดี๋ยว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  เดี๋ยวหนีหนีนี่เดี๋ยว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 ทำไมผมไปตีลุงนะทำไมผมไม่ตีหนูล่ะ หนูอยู่ไหน
An enemy has been slain.
ตีหนูสิครับ ตีหนูสิฮะ เออ นี่ครับ เมื่อกี้เห็นไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Think carefully, my
เมื่อกี้เห็นไหมฮะ
You have slain an enemy.
เมื่อกี้เห็นไหมครับ ตีสี่ทีแล้วมันจะ stun นะฮะ เออ เมื่อกี้นั่นแหละ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะลาดนะ แต่ว่ามันสุดระยะยิงของลูเซียน
I feel this heel for
แล้วผมต้องเอานะครับไม่งั้นเขาจะหนีรอดไปได้นะฮะ หิวจังเลยครับ ลูเซียนนี่หิวจังเลยฮะ แล้วแล้วหิวตัว sup หิวตัวแท้งนะครับ ตัวบางๆไม่ตีครับ ปะโถ ครับก็อย่าอย่าไปว่าครับ รู้สึกเขาจะหิวแล้วนะฮะ ไปตรงกลางกันเลยฮะ
An ally has been slain.
ไม่เป็นไรครับปล่อยเขาครับ ผมก็โอ้ตี creep ก็ช้าช้านะครับ ค่อยๆตีไปครับ ค่อยๆเลี้ยง creep ไปทีละตัวสองตัวนะฮะ เอ้ย ตอนนี้จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ผมว่าผมไปไม่ทันนะ
Move like they hurt.
ผมไม่น่าจะวิ่งทันครับ ไม่ถึงด้วยครับ เป็นไง ต้องยอมเหยียบระเบิดละ สักหน่อย สักหน่อย เอา
I feel this
เนี่ยเขา เขาหิวตัวแท้งอ่ะ เขาเป็นอะไรวะ
Sometimes icy heart just needs warm smile.
ทำไมเขาถึงยิงเลือกยิงลุง Braum จนเลือดเหลือแค่นั้นน่ะ คือมันต้องยิงอย่างตั้งใจเลยนะครับ กว่าจะเลือดมันจะเหลือแค่นั้นได้นะ เพราะลุง Braum แม่งถึกถึกพอ
I wonder what's around next corner.
สมควรนะฮะ อืม อาจจะมีแค้นฝังหุ่นนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนนั่งข้างกันหรือแบบเล่นร้านเน็ตแล้วเป็นเด็กเขียนเดี๋ยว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  จะอ้อมเอาผมเหรอ รู้สึกเกม
<laughs> Life is good, no?
นี้จะเป็นเกมเดินนะครับ ไม่ใช่เดินเกมนะ เป็นเกมเดิน คือแม่งเดินไปเดินมาอยู่เรื่อยนะครับ หนูน้อยสวัสดี เฮ้ยโย ฮัลโหล what's up man yo โอ้น่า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 
The darker the night,
ขว้างระเบิดอย่างไกลอ่ะ
brighter the star.
เดี๋ยวสิ ใจเย็นลูก เดี๋ยวลูก เดี๋ยว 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 อืม โดนไปนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะ แม่งกัน slow ไม่ได้นะครับ เซ็งเบยนะ ก็นั่นแหละครับ มัน มัน slow ใส่พื้นนะ มันไม่ได้ slow ใส่ตัวนะครับ มันโดนมันเรื่องปกตินะ เออ ขอกลับบ้านแป๊บนะฮะ กลับบ้านแป๊บ
Time for a snack.
อืม ตังค์รู้สึกจะเยอะพอสมควรนะครับ จะไปออกหวาดมาสักหน่อยนะฮะ ให้มันเป็นหูเป็นตาแก่ประชาชีบ้านเมืองนะอันแน่แน่
See,
อะไรวิ่งมาแป๊บๆ
that wasn't so bad.
ก็คงต้องเป็นหวาดนะครับ อืม
No sneaking up on Braum this time.
แล้วก็ไอ ไอที่ซื้อมาเนี่ย มัน
These shoes,
ผมก็ไม่เคยซื้อนะ แต่มันเป็นไอเทมแนะนำนะฮะ
they are too tight.
ก็คือมันจะบวกเลือดนะครับ บวกเลือด บวก เอ่อ ลด cooldown นะ แล้วก็อัตราเลือดเด้งนะครับ
Let us go.
ถามว่ามันดีไหม มัน มันก็ไม่รู้สิครับ ผมก็ไม่เคยออกนะ แต่ว่ามันทำให้เราได้ตังค์นะครับ ตอนผมได้ตังค์ก็คือเนี่ย ถ้าเกิด creep เลือดต่ำกว่าสองร้อยเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย เห็น ไหมฮะ
Braum is on the job.
ถ้าเกิด creep เลือดต่ำกว่าสองร้อยแล้วก็ผมไปตีเนี่ย มันจะตายทันทีนะครับ แล้วก็ได้เงิน ได้เงินเต็มจำนวนทั้งผมแล้วก็ทั้งเพื่อนนะฮะ แต่ข้อเสียก็คือต้องมีเพื่อนอยู่ในเลนด้วยนะครับ ถ้าเกิด ตีคนเดียวก็ไม่ได้นะครับ
Let us go.
เอฟเฟกต์มันจะไม่แสดงผลนะ อืม มา ได้หวาดมาแล้วก็เอาเลยปัก รู้สึกตรงกลางจะลุกนานลุกนานกันนะครับ ขอแจมหน่อยได้ไหมฮะ สักโป๊ะได้ไหมฮะ รู้สึกจะไม่ถึงนะครับ แฟดหนีด้วยครับ
An enemy has been slain.
โอ้ โห เอาสวัสดีลุงสวัสดีลุง ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า อ่า บล็อก damage ได้นะ ครับ เอ้า
Move like they hurt.
โอ้ เอาครับลูเซียนครับ ลูเซียนเอาเลยครับ เดี๋ยวเออบวกเกาะให้นิดนึงนะฮะ ผมว่าเขาไม่รอดอะ ทำไมวะ ทำไมเขายืนอย่างนั้นล่ะครับ ทำไมเขาทำงั้นล่ะฮะ นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรา cooldown แป๊บนะฮะ แป๊บฮะ แป๊บฮะ อีกทีเดียวฮะ อีกทีเดียวครับ อ่า เรียบร้อยครับ อ่า ลุงเจ้ากับผมแล้วครับ ลุงกับผมฆ่ากันไม่ตายครับ ลุงไม่รู้เลยครับ ลุงทำแบบนี้เพื่อนผมจะเดินมาถึงเลยนะฮะ นะครับ สองคนนะครับ ว่าคุงมาข้างบนนะครับ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปลุง อู้อย่าเพิ่งยิงดิ มึงรอในป่าดิ
Just needs warm smile.
ผมว่าไม่น่าตามทันนะ เดี๋ยวลุงเขาไปเกาะคีไปแล้วเนี่ย นะเกาะคีไปละเห็นไหมโดนอ้อมหลังอีก เอา เอาใครไม่ได้เลย เอาตายห่า
Mother always said,
สู้ๆว่าคุง ลุงไปช่วย เขาไม่ทำอะไรเลยครับ ไอ้ชาโคผีบ้านี่มันไม่สวนนะครับ แล้วมันก็จะสวนเมื่อมันมีเพื่อนนะครับ แล้วผมก็จะตายห่านะครับ แล้วก็แฟตนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะครับ ไอ้การจังหวะแฟตข้ามหญ้านะครับ รู้สึกในป่ากำลังโนเนียกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูเซียนทำได้ดีนะฮะทำได้ดีครับ
You are safe.
โอ้โหเมื่อเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆนะครับ เมื่อกี้ชาโคหรือเปล่าฮะ อยู่ในป่าครับ ผมว่าใช่นะ ไม่รู้สิ นี่ไง นี่ไง ผมไม่กล้าเข้าว่ะ เลือดแค่นี้แม่งโดดใส่ทีเดียวผมตายแน่เลย
If you have problem,
ไม่กล้าเข้า ว่ะ
you come to me first.
เอ้ยไม่มีใครเห็นมันเลยเหรอ อ้าวไทเดเมียฆ่าลูเซียนแล้วครับ ว่าคุ้งข้างหลังเนี้ย มึงเอามันดี อ้าว
No time for worrying.
ไม่อยู่แล้วครับ มันคงกดวินวอล์กแล้วไปแล้วครับ เฮ้ย ก็ คุ้มไหมครับ ตอนนี้นะครับ ฝั่งเราตายไปสองนะ อ้าว ชิบหายแล้วครับ เอาได้ไหมหนู หนูเอาไหมล่ะหนู ลุงลุงไม่กล้าเข้าอ่ะครับ ลุงกลัวตายฮะ ลุงไม่มีมานานะฮะ เอามาเลย ลุงให้ เยี่ยม
Even heaviest door can be opened.
ลุงบามนี่รู้สึกจะมีปัญหากับผมมากมายนะครับ กลับบ้านก่อนดีกว่านะฮะ
Ah,
กลับบ้านดีกว่า
turning home.
เดี๋ยวใช้ให้หมดครับใช้ให้หมด
The darker the night,
มีวาด กี่อันใช้ให้หมดนะฮะ
the brighter the star.
อืม ก็สูสีนะครับ สูสีแปดแปดนะฮะ ตัวแท้งคิวไปสองนะครับ อย่างฮานะครับ คิวฟุกๆนะครับ ก็ออกเป็นนี่ฮะวอร์มอกแล้วกันนะครับ
Life is good, no?
ก็บวกเลือดก่อนแล้วกันนะฮะ ขอเลือดเยอะๆหน่อยนะ จะได้มาไฟกับอีลุงลุงบามเง่าๆนี่นะฮะ อืม เออข้างบนนี่ไหวไหมเนี่ย ตรงกลางนี่น่าจะโอเคนะครับ ข้างบนรู้สึกไทดาเมียนี่เปรี้ยวเหลือเกินนะครับ ผมยังไม่เห็นมิสแข้งได้โชว์ดึงเทพๆเลยนะครับผม หรือว่าผมยังไม่ได้ไปดูหน้าจอเขาก็ไม่แน่ใจนะ
Can always trust Braum.
เราจังหวะบวกแล้วค่อยดูแล้วกันนะครับ ว่าใครเทพใครไม่เทพนะเอา ก็จังหวะนี้ก็ดูดูผมเล่นกากๆไปก่อนนะครับ หนีหนีเอ้า มันเป็นบอส smart cast ครับ จริงๆ คือคุณผู้ชมต้องเชื่อนะ มันเป็นบอส smart cast นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องการเพื่อนอยู่ข้างล่างแบบควรจะโดนหลอยนะ คือเมื่อกี้ถ้าเกิดถ้าเกิดแบบถ้าผมใช้มือกดนะ เป๊ะฮะ แต่เพราะมันเป็นเพราะ smart cast จริงๆอะ โอ้โห เดี๋ยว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 ขอพิมพ์อีกแป๊บนึง
You can always trust Braum.
เออ ได้ไหมผมมันผมเชื่อใจเพื่อนนะ ผมมั่นใจว่าแบบเห็นเขายิงอยู่สามตัวไง ถ้าผมเข้าไปก็ว่าผมล้าอีกใช่ไหม อืม
If you have problem, you come to me first.
ครับก็ กลางเกมยังวะ น่าจะเข้าสู่ช่วงกลางเกมแล้วนะฮะ ผมก็จะเริ่มแทงป้อมแล้วนะฮะ เอาเลย เอาโล่ เอาโล่กระทุ้งนะครับ มึงตีป้อมกันดี
Mother always said,
กลัวอะไรวะ
don't lose.
ครับไปไปไปปักหวาดดีกว่านะครับ อืม เราต้องเล่นซับนะครับ เราต้องเป็นหูเป็นตาให้เพื่อนนะครับ รู้สึก ลูเซียนนี้จะเปรี้ยว เหลือเกินนะครับ
Braum is on the job.
เมื่อกี้ผมเห็นนะเขาทำอะไรนะครับ เขาพุ่งไม่ผ่านหญ้าครับ อ้าวชิบหายแล้วฮะ ลูกเอ้ย มึงจะลงไปยิงเขาเหรอครับ ลูเซียนครับ มึงจะสดใหม่จากเต้าไปไหนฮะ
Let us go.
โอ้โหฆ่าเขาในบ้านนะครับ คิดได้ไงฮะ เดี๋ยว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 ดี นี่อย่างเงี้ยลูกฆ่าได้ลูกอย่างเงี้ย เออ เข้าใจไหมลูกเอ้ย รู้สึกว่า
When going gets tough,
อืม เขาเป็นอะไรกันครับ
you for Braum.
เขาเป็นอะไรฮะ เน็ตหลุดเหรอฮะ หรือว่ายังไงฮะ หรือว่าเขาคิดจะวาร์ปกลับบ้านครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลูเซียน
No time for worrying.
ยังไม่น่ารีบกด ulti นะ น่าจะรอผม slow ก่อนเนาะ
My shield is here for you.
ทันไหมครับ ทันไหมฮะ เออ เยี่ยมครับ เยี่ยม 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 อ่า เมื่อกี้สองคนเมื่อกี้น่าจะเน็ตหลุดนะครับ เขายืนเฉยๆให้ผมยิงทำไมนะ ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่รอให้ก่อนดี อยู่รอให้ก่อนดี เออ ผมจะตายเอา เอาป้อมเลยครับ เอาป้อมเลยครับ เดี๋ยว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 ผมจะตายเอา เดี๋ยว เอ้ย มันไม่มีระยะป้อมให้ดูนะ ผมไม่รู้ว่าป้อมมันสุด สุดระยะยิงมันตรงไหนเนี่ย ชีวิตคนเรามันก็เศร้าอย่างนี้แหละครับ อืม เล่นเกมมันก็มีตาย มีแพ้ มีพ่ายบ้างนะครับ แต่เกมนี้ผมจะไม่แพ้นะ
Haha,
ต้องเป็นนินจาทาบิแล้วนะฮะ
perfect.
บวก ขอ ขอแบบ ถึกๆหน่อยแล้วกัน อืม มาไหนได้เนี่ย
Move like they hurt.
ก็ตะเวน ปักหวาดเช่นเคยนะฮะ ปักหวาดไว้ให้ทั่วนะครับ อืม
I wonder what's around next corner.
เอาครับลุงเข้าป่ามาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูบิสแข้งนะครับเขาจะทำอะไรได้ไหม
Fight like Ram!
ไม่ต้องทำนะครับเขาไม่ต้อง ดึงนะครับ
Stand behind Braum!
เอาครับ เอาเปิดโล่ผิดด้านนะครับโอ้โหสุดยอดครับดึงระยะใกล้ได้แม่นมากครับ เรียบร้อยนะครับเจอลาดไปนะฮะบิสแข้งกาเปิดแอนติแบบช็อตจืดเดียวนะฮะแต่ไม่
The darker the night,
สำเร็จนะครับ แล้วลูเซียนมึงเป็นบ้าอะไรครับมึงวาร์ปนอกหญ้าทำหอยอะไรฮะไอ้บ้าเอ้ย
brighter the star.
ครับ เป็นผีบ้าอะไรครับ คือทั้งเกมนี้ผมด่าลูเซียนคนเดียวเลยนะฮะ
You are safe with Braum.
อื ม จริง มันจะมีใครช่วยผมไหมเนี่ยเออช่วยเคลียร์ creep หน่อยครับ ตี creep โง่ๆนี้ห้าหกทีนะครับกว่าจะตายมีคนช่วยเคลียร์ creep นี่แบบโอ้โห
Even heaviest door can be opened.
ดูดูผมตีดิ ดูผมตีดิตีโคตรเบาอ่ะ
It is easy, see?
อืมเอาดิแทงให้แล้วเนี่ยเอาเอาเลยเอาเลย ลุง Braum มาในป่านะฮะลุง Braum มาในป่านะครับ
Sometimes icy heart just needs warm smile.
รู้สึกว่า ผมต้องหนีแล้วแต่เพื่อนไม่มานะครับ โอเคได้เลิกกลับบ้านซื้อของนะครับ ทำไมเขาไม่มาเอาผมวะ
Here.
มาไล่แมงน้อยๆเนี่ยนะฮะ โอ้มึง
Braum is on the job.
มึงแม่งเป็นสายซับที่หิวมากครับ เออออกอะไรต่อดี เอาเกาะแล้วกันไหมเอาออกเลือดออกเลือดออกเกาะออกเกาะออกเลือดนะครับ หรือจะออกสโลดีครับ สโลดีไหม อ่า วอร์มอกก็ยังไม่ได้นะครับโอ้โห แม่งเปลืองพื้นที่เก็บของมากนะครับ รอตังเต็มก่อนแล้วกันนะ คือก็ไม่รู้นะในความเห็นผมไอ้ไอ้วอร์มอกเนี่ยมันควรจะให้แบบออกเป็นอย่างอื่นก่อนสักอันไหมนะฮะให้มันมีประโยชน์กว่านี้หน่อยนะครับ
No time for worrying.
เพราะแบบออก item มันเดียวใช้ช่องเก็บของสี่ช่องนะครับต้องต้องแบบ คือมันต้องมีตังค์เยอะหรือไม่ก็ช่องว่างช่องว่างๆนะถึงจะออกได้นะ
Even heaviest door can be opened.
อ่าตะเวนปักหวาดเช่นเคย นะครับ มีหวาดได้ใช้ทั้งสี่อันนะครับก็ปักมันให้หมดนะฮะ ถ้าถามว่าซื้อหวาดอันนี้คุ้มไหมนะครับ ก็หกร้อยบาทนะครับ มีหวาดใช้สี่อันทุกครั้ง ที่กลับบ้านนะ
You have problem, you come to me.
ฮะ แลกกับ เอ่อ หวาดแปดสิบบาทนะครับ มันก็ ไม่รู้สิแล้วแต่คนคิดนะฮะแต่ผมผมรู้สึกว่าผมเสียเงินเวลากดตังค์ซื้อหวาดอะ เอ้ยเวลาซื้อ
My shield is my sword.
หวาดแบบเวลากดซื้อหวาดอะผมรู้สึกว่าผมเสียเงินไง แต่เวลาผมซื้อนี้แบบแม่งเสียตุ้มเดียวหกร้อยอะแล้วมันค่อยๆแล้วมันก็ค่อยๆใช้ทุกครั้งที่กลับบ้านอย่างเงี้ยผมว่ามันคุ้มนะ เออช่างมันฮะแนวคิดใครแนวคิดมันนะ แต่แบบร้อยทั้งร้อยนะครับ เล่นเกมธรรมดาแบบนี้ไม่มีใครออกหรอกฮะ อย่าว่าแต่ไอวาดแบบนี้เลยครับ ขนาดไอวาดอันละแปดสิบไม่ยังไม่มีคนออกเลยฮะ ดูในแมปสิครับ
I wonder what's around next corner.
คือคือ ไม่รู้กี่เกมนะฮะ เล่นมาไม่รู้กี่เกมนะครับ มีผมคนเดียวที่ปักหวาดนะฮะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ไม่มีใครสนใจปักหวาดเลยนะครับ เอาป้อมสิครับพี่ เออ ช่วยตีหน่อย ก็ผมก็ค่อนข้างถึกขึ้นมาเล็กน้อยถึงปานกลางนะ ถึงมากๆนะฮะ รู้สึกน่าจะได้ป้อมล่างนะ หรือเปล่า เอาเลย เอาเปิดแอนติใส่ใครครับพี่น้อง ผมก็เปิดโล่กันใครก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยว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 กำลังงงกำลังงง อ้าวผมได้คิวเลย ผมไปทำอะไรทำไมถึงได้คิวเลย ก็เอ็นเลยไหมครับ จี จี เลยไหม จี จี เลยบอสเจ้า นะครับก็ไม่ไม่สนเลนนะครับกูจะแทงป้อมอย่างเดียวนะครับมา
Put away your worried face.
คือ คือเกมมันพลิกได้ เวลาเราเล่นเกมเกมพลิกนี่แบบมีเสมอเวลาผมเล่นนะครับ คือแบบส่วนส่วนใหญ่มันจะเป็นท่าทางจะแพ้นะครับท่าทางจะแพ้แล้วก็เกมพลิกกลับมาชนะอย่างนี้นะฮะหรือไม่ก็ แบบโหเกมมาโคตรสวยอ่ะเหมือนจะชนะนะครับแล้วเจอเขาแบบเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไปยกเดียวนะแพ้เลย อืม คือมันพลิกล็อกได้นะครับ อย่าอย่าคิดว่าแบบเอ้ยเรานำขนาดนี้บ้านขนาดนี้แล้วแล้วเราจะชนะแน่นอนนะ ถ้าเกิดความความเป็นทีมเวิร์กหรือว่าเขาออกไอเทมแบบถูกทางอ่ะกันกันเราได้หมดอะไรเงี้ยนะ ก็เก็บพลิกได้นะ อืม ผมก็ตี creep ไม่ค่อยตายนะครับ แต่ยังไงก็ต้องมากันบ้านนะ กันไว้ถ้ามันดันลึกกว่านี้ก็ ถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้มัวแต่ไปทำอย่างอื่นนะครับ สุดท้ายป้อมนี้ก็จะแตกนะ พอป้อมแตกปุ๊บก็จะเป็นโอกาสของเขาสามารถดันดันลงมาทางนี้ได้นะครับ แล้วป้อมกลางก็จะแตกตามมาอะไรเงี้ยนะฮะ โอ้ผมตี creep ไม่ตายว่ะ คือมันไม่มีเพื่อนน่ะ ผลของไอเทมมันไม่ มันไม่แสดงอ่ะ มีสองคนในป่านะครับ เขาเขาจะมาช่วยผมไหมเนี่ย ดูผมตี creep ดิ โอ้โหสองอ่ะ สามอ่ะ ตีประมาณห้าทีกว่าจะตายนะครับ คนอื่นแม่งตีสองทีแม่งตายแล้วนะฮะ หาคนมาช่วยก่อนนะครับ อืม ก็การสื่อสารกันในเกมเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อาจจะใช้ smart thing ก็ได้นะครับ แบบติ้งๆบอกกันก็ได้นะฮะ ได้บอหมอกมาแล้วนะฮะ ต่อไปก็ต้องเป็นนี่นะครับ slow เลยครับ slow เลยฮะ
Sometimes Icy Heart just needs Warm smile.
Your team has destroyed a turret.
อืม ถ้าถ้าพิมพ์ถ้าพิมพ์เร็วก็พิมพ์นะฮะถึงผมพิมพ์ช้าผมก็จะพิมพ์นะครับ เพราะแบบไอ้สมาร์ทติ้งติ้งอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ไม่สนใจนะครับ คือเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยสนใจไง
<laughs> Life is good.
ติ้งเติ้งอะไรนักหนาหนวกหูอะไรเงี้ยนะครับ พิมพ์เอาดีกว่านะครับ จะได้หันมาอ่านนะ อืม ไม่รู้ความคิดส่วนตัวช่างเถอะ
Your team has destroyed an inhibitor.
ก็น่าจะน่าจะชนะนะครับ แตกสองทางนะครับ แล้วคือเขา
The darker the night,
เขาไปไหนกันนะเขาเลิกเล่นแล้วเหรอฮะทำไมไม่มีอยู่บนเลนเลย เขาไปไหนครับ เขาไม่เล่นแล้วเหรอ
Your team has destroyed a turret.
อืม รู้สึกเขาจะยอมแพ้นะครับ
Is on the job.
ยอมแพ้แบบไม่กดยอมแพ้นะฮะ ยอมแพ้แบบยืนอยู่ในบ้านนี่นะ อืม ก็ไม่เป็นไรครับ ก็จริงๆผมไม่เห็นด้วยกับการยอมแพ้แบบนี้นะ เพราะว่าเล่นมาตั้งนานนะครับ เสียเวลามาตั้งยี่สิบกว่านาทีอ่ะ แล้วแบบอย่างน้อยก็ให้เกมมันสนุกนะครับ เพราะว่าเราเล่นเกมเราเล่นเพื่อความสนุกนะครับ ถ้าเกิดแบบโอ้ไม่มันแล้วไม่เล่นแล้วไม่เอาแล้วเงี้ยแล้วหยุดเล่นไปเนี่ย มันก็ไม่สนุกอ่ะ ถึงเราจะแพ้แต่เราก็สนุกได้อ่ะ นี่ครับ ความสนุกมันคืออย่างนี้ฮะ <laughs> เข้าไปโดนเลเซอร์ยิงตายนะครับ ทำไมวะไอแอนตี้นี่มันทำให้ตัวผมกระโดดไปข้างหน้านิดนึงเหรอหรือยังไงฮะ เมื่อกี้ผมยืนอยู่ข้างนอกชัดๆนะครับ ตายได้ไงวะ อืม ก็นั่นแหละนะครับ ก็น่าจะชนะเลยนะฮะ อืม ก็ เอ่อ จบไปนะครับสำหรับ เอ่อ ลุง Braum นะฮะ อืม ก็ใครชอบผมก็กดไลค์นะครับ ใครคิดว่าใช่ก็กดแชร์นะฮะ ใครคิดว่าจะติดตามผมต่อแน่ๆเนี่ยก็กด Subscribe ไว้ได้นะฮะ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์เล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแด่ผู้ทำคลิปนะครับ แล้วก็ เอ่อ คลิปหน้าคราวหน้านะครับ ผมจะไปเล่นเกมอะไรนะครับ จะพาไปทำคลิปอะไร พาไปดูอะไรนะฮะ ก็มารอติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ